เดซิโกเอชินาโวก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 าโวเฮียแล้ว
อันนี้ก็เก่าเหมือนกันไอ้เหี้ย
ใครเล่นแล้วพี่เป้เล่นหมอย
มอย
ผ่านไอปอนอ้าวไอ้นี่เดินพระเดินผ่าน
ไปมันเอาตัวใหม่
ถึงเมื่อกี้ไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นมันไม่รู้เรื่องเฮ้ยมันมาทางนี้ก็เอาแม่งเลย อุ้ยเขาอยู่นี่หมดเลยโอ้โห
มันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนี่หว่า
โดนรวบอะไรขนาดนั้นเฮ้ยมันใส่ปีกให้ เอาหลอดให้ตายก่อน
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
เฮียลิฟวอล์กแม่งรวบอย่างสวยอะ
นี่
ได้ไหมวะปอน
นิดนึง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมาเล่น
กูรอดได้ไงวะ
ไม่เอาแล้วเราไอ้นี่เราเสียเปรียบกว่า
มันลงมาก่อนเราเว้ย
มันคุ้มกว่าว่ะ เอาอีกเอาอีกพวกเอาอีกว่ะ
เอาอีกเอาอีก แล้วกูสุ่มด้วยนะประเด็นเลกระดอง
เอาที่มึงสุ่มได้มา เฮ้ย damage มันเจ็บมากเลยนั่นน่ะถึงตายแล้วนั่นน่ะ เออ เฮ้ยมีไอปอนอยู่โอ้เลยนอนสบายเลยไอ้เหี้ย
เอาละหำมันเกมเครียดแล้วนะ
นี่แอปเปิ้ล
อุ้ย
พี่คิมยิงฟรีป่ะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เด็กๆไปน้อง
โอ้ยมันเดือดว่ะมันดูเดือดดีว่ะชอบว่ะพี่เป้ตี
บ้าหรือเปล่า
ตีโอ้โหสปีกเออได้อยู่เอาไอ้ลิฟบ็อกลิฟบ็อกลิฟบ็อก
ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
เคาะหน้าไป ตีกูมาตีกูมามันได้ควง วิ่งวิ่งเข้าใส่สวยปอนไอ้เหี้ย skill ผ่านมาโดนหลัง
มันปาผิด
ผ่านมาได้ไงวะ
ไม่หรอก
เก็บบ้าง
ตายไงกูก็ตายเออ พี่คิมอยู่ไหนนะ
พลังวิ่งอะ
เฮ้ย double ว่ะ double ว่ะ พี่คิมตัด เกมนี้ต้องเอาพาว่ะ ต้องแบบเน้นจับพระก่อน สับปีกขาดไปเลย
อยากบวกว่ะ
แล้ว2-3ไป
เดี๋ยวเอาคาราฟ้าเองนะ
เฮ้ยเซอร์ตัวนี้ ตอนนั้นแหละโอ้โหเซปีก damage ให้ถึงดิถึงบอกว่านะ โอ้โหนิดเดียวทีเดียว คุยหลอดมัน6แล้วเหรอวะ
เออ มันได้คิวกี่ตัวนะ
พี่คิมกูเรียบร้อย พี่ไปเล่นไอ้นี่อ่ะขาฟ้า จับไปอมใหญ่
ๆวงบัลเลอร์เธอ
อมแบบเต็มจอ ออกมาได้เลือดได้วิ่งอีก ถือว่ามีสาระ
ทำไมเขาไม่บวกเราวะ
ไม่รู้อุ้ยเชี่ย มันรวบตอนไหนวะไม่ได้มอง เรียบร้อยไปแล้วเอ็มผ่านไอ้ค่าคีเนี่ย
Stunned by eternal love.
ไอเด็กหนุ่มนี่มันหิว
หิวแสงเหรอน้อง
หลอดหิวด้วย
อ้าวมีตีแล้วน้อง
หลอดมีดับเบิลว่ะ
อ้าวหลอนตีกูนี่หว่า
เออตีมึงตัวเหลือง
ตัวแดง ส้ม
พี่เป้กูขำ อ๋อไม่ได้ขำเรา
อ๋อ
รอบอกรอกูมีบิงก่อนเดี๋ยวจัดให้
เฮ้ย
ปอมเดินทำที่อะไร
เหี้ย
ไม่นะ
ไม่ขยับแน่น
แค่ตีด้วยนะ
ไอ้เหี้ยโบ้งไอ้ดัง
โบแรงด้วย
<clears throat> โอ้โหได้เฮดเปรี้ยวไอ้สัตว์
มันจะออกเลยทาฟ้าหรอวะ
เออไอ้เหี้ยนี่ได้เฮดแล้วเปรี้ยวนะมึงอะ
เปรี้ยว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 
เที่ยวเหี้ย
เอ้ยเหี้ยเสียบสอง
อุ้ยดูกูตี
Hearts of protection.
เดี๋ยวแล้วมาใส่ให้ตัวปลอมกูเนี่ยนะ
นนท์มันตายพอดีนนท์มันตายพอดี
กำลังวาร์ป แล้วกูวาร์ปทำไมกูเดินลงมาก็ได้เนี่ย
จังหวะโคตรเป๊ะ
ตอนไปเลยวอร์เดนนั่นแหละ โอ้โหเฮียตะกิวยังโอ
ตับดิ
โอ๊ย้
ย
โอ้โห
เอาวอร์เดนก่อนวอร์เดนก่อนวอร์เดนสวย
Massacre.
เราต้องเล็งพระก่อนแล้วบอลกูต้องบิงแล้วมึงต้องบิงด้วยไหมนะ
ไม่ หาแซนสเก็ตอันนึงอ่ะกูว่าพักก็บินแล้ว
เออ เปิร์กพี่คิมเปิร์ก
แม่เศร้าหัวของลูกกัน
แต่หลัง
ปิดไมค์ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เมื่อยยังนอนเป ลูกตกเปหัวปูดเฮ้ยวอร์เดนเข้ามาเว้ย
Stunned by eternal love.
สับได้
เฮ้ยเอาดีดิ
เซอร์โดดเซอร์โดด
ดีเลยเออ
พี่อมว่ะ
ระวังระวังลิฟระวังลิฟระวังลิฟ
เออไล่ให้อยู่ไล่ให้อยู่
Ultimate Warrior.
เร็วก่อนรีวอล์กจะอัด skill
Hearts of protection.
เฮ้ยมันไม่ ulti เว้ยมันไม่ ulti เลยบอกแล้วไม่อัพพี่
ครับ
อาร์
มันไม่ใช้สักทีดูดิ
ไม่เอาไก่เฮียแล้ว
ตายแล้วนะ บิงแล้วบิงแล้วบิงแล้ว
ขับรีวอลเกอร์ได้ขับได้ขับได้รีวอลเกอร์มันตีแล้วไอ้วอลเกอร์ตีแล้ว
มีใครอยู่ปะ
โอ้ยเออเออ
ข้างหลัง รีบวอล์กจะตาย พี่เป้สวยใส่ตันมา เออตายตายได้สองได้สองจะบุดเจ็บ
ได้คาถาฟ้าแล้ว
เริ่มมาแล้วว่ะเริ่มมาแล้วว่ะเริ่มมาแล้วว่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกพวกเอาอีก
กูได้เดี๋ยวได้ละกูบิงละ
เออบิงบิงบิงทวินเบดปะ
กูเอามึง
เล่นเบิร์ดแรงๆให้กูสับ พี่เป้อัพมาให้ผมเลย
ก็เดี๋ยวกูโดนริดอาร์มเดี๋ยวมึงดูนะ
เดี๋ยวทำสะท้อนก่อน
เอาแม่งดิ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้เหี้ย เติมมานาก่อน
5 วิ 3 วิบิงได้
เติมมานา
มาเข้าอ่ะ
เดี๋ยวใส่นี่ให้ฉาดแล้วก็บิงไป
ชาร์จ
สกิลหนึ่งกูอะไป
เออ
ไปแล้ว
โดนสองตัวเองเหรอวะ อันนี้ตาย
Serial killer.
พี่ทีมกูติดหมอยอยู่
Massacre.
<laughs> เยี่ยมิดบอลมาก็โดน
นี่กูโดนอันตีเหรอเนี่ย
เอ้าเอ็มพาดน้อยกู
กูโดนอันติของหลอด
อันติร่างปลอมอะเข้าตัวจริงอะ
ไม่มันอันติใส่กูเลย กูงงว่าทำไมเลือดกูลดมันลดเรื่อยๆวะลดแล้วลดอีก
เหรอวะ ว่าไงเอาต่อไหม
เออ หาเล่นเลยเนาะ
พี่เป้ใส่มาเลย
แป๊บนึงสิ ไปใส่แล้วไปข้างหลัง
ข้างหลัง โดนพระ ปอนโดนใครวะนะ พระแตกพระแตก
อุ้ยตายครับ
เอ้ยพระยังไม่ตายเยี่ยมอยู่ในอม
Hearts of protection.
ตายตายตายพระตาย
Ultimate warrior.
รีบองติ
ไอ้ยิงมาสิยิงมาสิ ยิง
อ้าวสตันได้
เออ
เออเออเออเอา
ตีมันพี่คิมพี่คิมยิงมันยิงมันไม่วุดวะ
โอ้ยเยี่ยอีกสองนัด
มารอบนี้มีสะท้อน
เอ้ยพี่ เป้
ใส่ผมใส่ผมดีกว่า
พี่เป้ใส่หนึ่งมาใส่หนึ่งมา
ไอ้นนท์ใส่แล้ว กูปลดพาแล้วปลดพาแล้วปลดพาแล้ว
เออ
ปลดปีกพาแล้ว
ไอเซอร์ตาย ไอ้เหี้ยติดหมอย
ไล่ตีแม่งไล่ตีแม่งเลย
เด็กๆไป
มาดิ
รีบองจะตายอ่ะ
น้อง บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
โอ้โห
นี่บ้าหรือเปล่า
มันเก็บไว้ไม่ได้จริงๆเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เหี้ย เออ
พระ
ต้องฆ่าแม่งก่อนไอ้เหี้ย ไม่ได้ละไม่ได้ละไอ้เหี้ยพระ
บิงมันติดหมอยแน่เลยวะ
แต่สเก็ตต้องมาจ้า
โดนเอาดิ โอ้ยเหี้ยไม่ถึง
ปอนไม่โดนหรอ กูโดนใบเพื่อน
โอ้ในปีที่เหี้ยได้แล้ว
โอ้โหเหี้ยปีกมันรีเลือดอะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
สวยสวยสวย
ไงกูก็ไหว
มาพี่เป้อยู่ไหนมาใส่ skill หน่อยพี่เป้
ใส่ละ
พาไม่อยู่ต้องรีบเล่น
กูติด
ไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรโดน
ข้างหลังข้างหลังอะโดนค้ำหมดเลยวะเอ้ยรีบองตีนะ
シリアルシンガー
โอ้หลังตายหมด
หลังตายหมดกูก็ตายด้วย เมื่อกี้ ulti ยังวะ ulti แล้วมั้ง
อันติแล้ว
ข้างหลังสองตัวเฮ้ย
ไปให้หมดเนี่ยแหละ
โอ้ยอมอันใหญ่
มีใคร damage ต่อปะนะ
กินสกิลสองอ๋อใช้ไปแล้ว
ไม่มีไอ้นี่ไม่มีสับ ทีมเปิร์กลบพาแล้ว
พาจะตายพาจะตาย ปลดมานะพระปลดมานะพระ
เออ พาหัวขาดไปแล้ว ปอนรีบล็อกเออโดนสอง
สตัน
ไปเลยปอนปอนพังงาดแล้วไอปอนได้ตีแล้ว
มาดิ
เดี๋ยวบอสติดหมอย ไอ้ที่ต้องมีสับไว้ถึงจะฆ่าพระได้นะ เนี่ยพี่เป้ผมอยากได้คาถาฟ้ารู้มานานไม่พอผมแค่อยากให้แบบมันมีไว้รีไงแบบได้เล่นต่อได้
ใจเย็นกูขอเรียนตีดีกว่ากูน่าจะ save ได้เยอะว่ะ
แบบผมสะ
อุ้ย
กูเรียนตีกูรีเลือดได้เกือบพันเลยนะ
เออได้ไหมวะ โอ้พาใส่ปีก
เฮ้ยแม่งกูไม่รู้อยู่ไหน
รีบบอกเล่นเท้าฟ้า
ไม่ อ๋อได้โอนมาใช่ไหม
เออมันดึงเพื่อนไปเมื่อกี้
รับโอนมาใช่ไหมโอเค
กูทำสะท้อนอีกอันหนึ่ง
เออมันต้องมีแบบมิดวอยไอ้เหี้ย
เออ อ๋อไอ้เหี้ยพาอัพให้
ใช่พาให้
ถ้ามันไม่มีรองเท้าอ่ะ
เวสตันมา
บายใส่แล้ว
แต่ไม่ถึงพาว่ะ
หมดแล้ว
Stunned by eternal love.
ปลดเตอร์ปลดเตอร์ ปลดเตอร์
สับให้อะ
Serial killer.
เออตายแล้วตายก่อนตายก่อนโอ้โหรอตีกู
Hearts of protection.
ดูดให้หมดเลยดูดหมดเลยดูดหมดดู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 ด
หลุดท้าไปพี่
แม่มัน
โอ้
บอกว่า
ช่างหอม
ฟอนถือ
ตายอยู่ดีวะ
ฉุย
สตัน
นี่ไปต้องเล่นโคเด็กด้วยวะ
โดน ลิฟ
Stunned by eternal love.
โคเด็กเบิร์ดไปสักตัว ถ้าเล่นเอาแรงอะ
ตัดข้างหลังให้อยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห มึงปีกถึงเหรอ
ดึงกูไปดิ
Massacre.
เฉียโดนไอ้วอร์เด้งขัดเออสวย เอ้ยพี่เป้สวย
อ่า
คือตอนนี้พี่เป้ skill 2แรงมากกับลิฟวอล์กตามอิน
ใช่เพราะมันมีเพิ่มไอ้นี่
อัพมาให้เต็มแล้วก็เล่นโคเด็กเบิร์ดไปเลย
ไอ้หน้าหีเนี่ย
พระไอ้เหี้ยพระไอ้เหี้ยพระนำมาใส่ปีกแล้ว ปอนโดนไป หลอดอยู่นี่
ตัวนี้
หลอดตายหลอดตายต้องตายเออมัน
ตัวนี้ใครพี่ อย่าบังอย่าบัง
นี่แล้ว
ไป
เร็วนอพังงาด
Payback.
ไอปอนออกเฟิร์สด้วยเลยอีกคนนึงจิ้มจิ้มจิ้มสตอไอสตอเสร็จแล้วก็เฟิร์สต่อ
เห็นพาปะไอ้เหี้ย
ลิฟยังไม่ตินะลิฟยังไม่ตินะ
รอมีสับก่อนได้ไหม10 วิ เฮ้ยไอ้ปอม
ตัวจริงอยู่นี่ ในป่าอันไพศาลเหี้ยอะไรกู
มาไป เฮ้ยพี่เป้อยู่ไหนพี่เป้ใส่มาดิ
โอ้ยไฮเปอร์หรอก เร็ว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 
ไปแล้วไปแล้ว
เหี้ยไม่ทัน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 
เออไม่ได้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 อย่าเพิ่ง
เมื่อกี้จังหวะมันยืนหมู่จัดเลยอะ
เออเออ มันได้แค่สองตัวนะมึง
มันตัน4นี่นะพี่เอามันออกมา 2เออ2เลยว่ะ
สองสอง สองสองสองอยู่ที่มึงสองกูสองอีกสองอยู่ที่กู ปั่นคลิปปั่นคลิปปั่นคลิป
ระวังลิฟวอล์กดึงไปนะ นั่นไง ภาพที่กูคิด
อืม ดูดไปแล้วดูดไปแล้วดูดไปแล้ว
รอดูจังหวะอยู่
ฮิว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 ฮิ ว
Zordat has been slain.
เฮ้ยมันเอาของอยู่เล่นไปเล่นไปเมื่อกี้กูติดหมอย
นี่ ไป
ติดอีกแล้ว
โอ้โห ตรงนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มี
ไอ้หมอยมึงเยอะนะคะอย่าลืม
Transmutanstein has been slain.
เอาแม่งเลยบอลไอ้เหี้ย
อ่ารอถือ
อุ้ยเชี่ยหลอด
ตัวไหนจริงนะตัวนี้
Hearts of protection.
โอ้พายปีกอย่าพาถือของด้วยถือมองของ
อุ้ย
พี่คิมยิงมันยิงมัน
โยมึง
ตันกูเลยสตันกูเลย
เออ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 
เออ
Double tap.
เป็นไงล่ะ
เจ้าบุตรแก้บ
ได้รีสโตละ
โอเคเฮ้ยเซอร์โดนไหนวะ
เอ้าแล้วทำไมเป็นกู
Stunned by eternal love.
ไอ้โดนลากลาก
Serial killer.
ลากคอนะ
Trick.
ดีนะมีตันอยู่
เฮียเดือดดีกว่าเดี๋ยวเฮ้ยรีบวอล์กมา
8 วิมีสกิล
สัตว์เจ็บเจ็บไปดีเจ็บไปดี
เจ็บเหี้ยอะไรมึงเสียสะท้อนฟรีเพราะหมา
กูเห็นเรื่องมันน้อยด้วยไง
จัดเลย เลยอย่างชอบโอ้ถ้ากูเปิดด้วยนี่น่าจะตายไปแล้ว วาเดนอ่ะ
มึงต้องบิงด้วยแล้วป่ะ
เออก็จะทำชิ้นต่อไป
บิงไฮเปอร์ไป เดี๋ยวนี้กูมีให้แล้ว
ไอ้เหี้ยอยากเข้าว่ะ
เอาพาว่ะพี่เป้อยู่ไหนวะ
ผ้า โดนเอา
กูอยู่ข้างหลังนี่
หลัง
เอาเลย
พระ ตาย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเกือบได้หมด
มึงไม่ยอมเข้าแต่แรกไอ้เหี้ยหลอดแม่ง
หลอดมันขวางมึงอะข้างหลังจะตาย
เออ
อ้อย
กี้กูหันหลังกลับไปหาพี่เป้มาไง
ไป
โอเคกูเห็นลิฟวอล์กแล้วกูอยากเข้าบันไลเลย กูเข้าแน่นอนไม่ต้องห่วง มึงตัวเดียวเลยเนี่ย
Smackdown.
นี่ขวาน ควงก่อน
Double tap.
อ่ะลบมานาออกแล้วลบมานาพาออกแล้วลบมานาพาออก
พี่เป้เขาตัดพาไว้ สวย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 
Stunned by eternal love.
One of your structures is under
ตาย
สองทีพอโค
attack.
ไอ้เหี้ยปอนหลอดอย่างบางไอ้เหี้ยหลอดมีแต่เลือด
ดี้
กูลบเกาะแล้วแบบไอ้นี่อย่างแรงเลยตีธรรมดาเนี่ยปอ เฮ้ยไม่ตาย ได้อยู่
Stunned by eternal love.
Massacre!
รีบองติ พี่คิมยิงได้อยู่พี่คิมยิงไม่ให้หมดยิงให้หมด
โอ้ยโยกไกลสัตว์
สวยมาทีละตัวเงี้ย ไอ้เหี้ยปอนพังงาดแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตาย โอ้โหเหี้ยเก็บต่อหน้าต่อตา
มากูมา
เปิดสะท้อน
พี่เป้อัพมายังพี่เป้
ใจเย็น
ไม่เผื่อ
เฮ้ย
ตัง
มันเข้า
ไม่เห็นตัวเหี้ยอะไรเลย
ไม่ถึงอ่ะยังไม่ถึงอ่ะ
เห็นแล้ว ไม่แต่มันถึงไงแต่ว่า
อะไรเห็นแล้วหมายถึงว่า
อ่ะไป
ไม่หนูไม่ได้หมายถึงไอ้พี่ <laughs> หนูหมายถึงว่าคาราฟ้าอัพมายัง
ยัง
คิมมายิง โอ้โหสองอมสองอมสองอม กูอยู่ไหนเนี่ย
Stunned by
กดมาออกแล้ว
กู
eternal love.
ตายตายตาย
ไม่ได้อยู่ในชีวิตด้วย
พาตาย
เออ
หัวขาด พี่คิมยิงไปรอด
Massacre! Serial killer.
ดับเบิลดับเบิลไอ้นนท์ไอ้ปอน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 
Nemesis. Double tap.
ปอนให้ปอนเอาไปปอนเอาไป
อ่ะได้อัพแล้ว
เดี๋ยวกูดู
พี่เป้ต้องเล่นกี่หมอด้วยไป
15นะ ไอ้นนท์15เดี๋ยวมึงดู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่ 15 15
เดี๋ยวมึงดู15
เฮียกูไม่มีสับว่ะแต่เล่นนะกูเล่นได้สบายใจแล้วไอ้ปอนไปแล้วไม่โดน
โอ้
15 15จริงๆ
ไอ้เหี้ย
มันต้องมีถ้ามึงจะ15กับมันมึงต้องไอ้นี่ด้วยมีอะไรวะไอ้
ดูใหญ่
จะทำแยกร่างด้วยไอ้เหี้ย
คาว
ฮันเดอ
คาวอะ
ร์ข่าว
ไฮเปอร์คาวต้อง
ไฮเปอร์ไฮเปอร์ไฮเปอร์
เออ
5 วิมีสับ 5 วิมีสับ
เออรู้ด้วยนะ
อ้าว
อ๋อหมาแดก
มันรู้ดิพี่ร่างปลอมสร้างมันเห็น
ไม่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 หมามันแดก
อ๋อหมาแดกอะ
หมาเด็ก
โอ้ยไว้ไกลขนาดนั้นมึงรู้ก็เก่งเกินนั่นไม่วอร์ดอะ
พี่เป้มาหาจังหวะใส่ skill มา รอดูจังหวะแล้วกดใส่ให้ผมกดเห็นอยู่
15 วิได้ไหม
ได้
กูจะได้กันรีบล็อกด้วย
เฮ้ยมันไปเอาของ
9
เอาของอีกแล้วพี่เอาของ
7 5 4 3 2มีอันตีละ
ไม่มีเฮียไม่ได้ใส่อ้าวเฮ้ยพระ หัวขาด สวยพี่เป้
เออสวยเป้
Nemesis.
อ้าวเซอร์
Zorgath has been slain.
บอลติดสะท้อนตาย
อุ้ยเหี้ยสะท้อน ไอ้ เชี่ยมันออกสะท้อนมา
Double tap.
ไอ้ที่มันนูพี่คิมยิงโอ้พี่คิมยิงโคตร
แม่ง
Ultimate Warrior.
แรง
เอาแล้วเอาแล้ว FA กูเฮ้ยไม่ใช่
เอาแล้ว FA ไป <laughs> ออฟเอา
ไอ้เหี้ยอะไรนะเอามา
ออฟเอา ไปหลอดบางหลอดบางหลอดก็บาง
เรียบร้อยพี่ทีม
Stunned by
อันนี้ก็บางเกิน
ก็บาง
eternal love.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันใส่ปีกว่ะปีกรีบๆแตก
Serial killer.
อันนี้บางเกินทีม
โอ้
ไอ้เหี้ยมากดรีเลือด
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่
มองไงเอาวัยรุ่นปอนมีบิงยัง
เอาแม่งที่รถ
กูตัวกูเก็บเพื่อน
กูบิงแล้วบิงนานแล้วเอาแม่งดิ
รู้ มาดิมาดิมาดิมองไม่เห็นปะ
โอ้ยที่มันกลัวเหี้ยเลยอะ นั่นไง นั่นไงอุ้ย
ไอ้สัตว์สับเบ้า เลือดไม่ถึงเกณฑ์แล้ววะนิดนึง ปอนตายยังไงอ้าว
ตายแล้วดิไอ้เหี้ยพี่เป้อมอะไรอะ
เรามังคู่
ผมไม่ทันไอ้เหี้ย
เรามังคู่หูมาหาปะ เอ้ยเหี้ยปอนมึงถึงเราบวกขนาดนั้นมึงดูไอ้เหี้ยพระมึงเล่นมันตาย12
มึงรีบ
เฮ้ยใครจะเก็บ มีคนจะมาเก็บ
พระปอนพระ
อุ๊ย ดูดิไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยอะไรขนาดนั้นน่ะเฮ้ย
กูมา ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งพระน่าจะ
Stunned by eternal love.
ตาย ไอ้เหี้ยแต่กูไม่มีซับไม่มีซับ
ลากยาวๆโอ้มันรูนเฮฟไอ้นน
เฮงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
น้อยไม่ได้แดก
Double tap.
มันเอาสมุดถอยกู
ทีมไม่ตีฮามอยก่อนเหรอ
เฮ้ย
Vengeance is sweet.
Stunned by eternal love. Killer. Trick.
อ้าวพี่ยิงกูตายอีกแล้วทิ้งไอ้ผ่านอีกแล้ว
เรียบร้อยใครพายุนะ ไอ้เหี้ยพระไอ้เหี้ยออกไอเทมกูส้นตีนด้วย
Too easy.
บอกว่ารอกูพี่เป้รอใส่ skill ให้ก่อน เฮ้ยเซอร์โดดมา
อีเตอร์โดน
โอ้โหกดตัวท้องใส่กูด้วยตัวเดียว เดี๋ยวมันกลับมาที่เดิมปอนเออนั่นแหละ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวสับไม่ทัน
Double tap.
เดี๋ยวมันก็กลับมาที่เดิมบอลไม่ต้องรอ <laughs> ไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ย
ที่เราหาดิหาดิชาร์จชาร์จ
<laughs> ชาร์จเต็มบริษัทนั่นนะเอาดิเหี้ย
เหี้ย
เฮ้ยพระบอลพระ
โอ้ยไม่ได้ตีเหี้ย
ไอ้สัตว์โดนใบว่ะดูเนี่ยแรงมากเลยเนี่ยกูอะ
โอ้โหถ้ามึงได้ป๊อกนะ
ใช่กูโดนใบกูโดนใบ
ป๊อกก็ไม่ได้ ร้อยทีมกูตีสะท้อน
โอ้ฮิวเฮ้ย ฮิมต้องดูใหญ่
ไอ้เหี้ยพระ
เฮ้ยได้เลือดพี่คิมยิง สองอมเนี่ยเข้าไปเอาเลือดเออ
ของผม เออ
ยิง
ยิง
ทีมกูโดนขัดป่าวะนะ
ยิงตัวไหนวะเนี่ยกูอยากรู้จริง
พี่คิมกูยิงตัวไหนวะนะยิงพลาด
ไหนวะยิงกิฟต์มาเนี่ย
ปอนกูลังมาปอนกูลังมา
กูจะยิงตัวไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยตัว
สะท้อนปอน
ยิงใครก่อน
ดูไม่ออกเลยยิงใครอยู่วะ
เออไอ้เหี้ยน่าสนตีนมาดิเออเออตายไปหมด
กูมากูมากูมา
เออปิดท้ายดิเฮ้ยนนท์เจ้าขอ
อ้าวปั่นแตกพอดี
Smackdown. Double tap.
ตาย
Serial killer. Payback. Hat trick.
ไอ้เหี้ย
Genocide.
สัตว์มันไว้เหี้ย
กูงง
พอมีของก็มัน
ตัวไหนวะ มันไม่ก็เลือดลดไอ้เหี้ย อ๋อไปยิงปีกแน่เลย
กูทำไฮเปอร์แทนทวินเพจ
ใช่ยิงปีกยิงปีก
น่าจะยิงปีกแน่เลย
ทวินเบดต้องเปลี่ยนแล้วบอลมันหลังเกมแล้ว
ใช่
เอาวินแบบเปลี่ยนเป็นเปิร์กก็ได้นะ
เดี๋ยวนี้นนท์เดี๋ยวนี้
Stunned by eternal love. Ultimate Warrior.
นี่สับปีกขาดไปเลยบอลสวย บอกว่ามาได้ไหมเพื่อนพี่บอลโดนเสก
เอาหายไม่ได้เวฟกู
ไอ้เหี้ยพายุกู
ไอ้เหี้ยไหนออกเฮกอะ
มึงจะมีใครวะเอาไม่ใช่พาเหรอรีบวอล์กเหรอวะ
โอ้ยเหี้ย
ไปลองสีกูละ
นี่ก็ ดีนะยิงเร็วขนาดนั้นอ่ะ
Mutanstein has been slain.
ใช่ คี work กว่าวะแล้วเปลี่ยนเอลเดอร์เป็นดูดใหญ่เอาก็ได้ แต่จริงเอลเดอร์แม่งเอาทิ้งไม่ได้เลยนะจริงๆ
ไอ้เหี้ยใครก็ได้ตีหม่อยให้กูหน่อยดิ
รู้ไหมมันอยู่ไหนมั่งอ่ะ แป๊บนึง9 วิ9 วิ9 วิใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวไม่ใครเก็บเสาไปอีกอันนึงกูพูดเสียงหลงแล้วไอ้
แต่ปอนไปเอาไปดูหมอย
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันดิดอาร์มแล้วปอน
หรอ
เออพระเห็นไหมน่ะ ตาย13แล้ว
กูเอามึงก่อนอะเอามึงก่อน
ใช่เราต้องเข้าเราเน้นพระ
เฮ้ยนี่นนท์ ตายไปซะมึง
Smackdown.
วิงโบอะ
ดูดไปเลย
เข้าไปหน่อยหลบหมอย
เหี้ย เอาด้วย
ดูดไปอีกรอบหนึ่งสิ
กูอยู่ไหนปอนเออเอาค่ะไอ้เหี้ยโดนเสก
Hearts of protection.
โอ้มึงมาช่วยเพื่อน รักเพื่อนจริงๆ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอ้ รักเพื่อน
ยิงไปเออ
Double tap.
เจอแครี่กูหน่อยกูจะพูด FA อยู่นั่นน่ะ
ไปพิมพ์ตันตัดหนูให้หน่อยนะโอ้โหยิงขนาด นั้น
Serial killer. Hat trick.
เออ อีกขนาด
Smackdown.
เอ็นเลยก็ได้นะกูรำคาญเลย
A Legion barracks has been
<laughs> เอ็น แม่งไอ้พี่เยี่ยรำคาญ
โอ้รำคาญพระไอ้เหี้ย
destroyed.
มันจะฆ่าพี่ครีมเรามันจะฆ่าพี่ครีมเรา
เอาดิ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 
Serial killer. Smackdown. Double tap.
เอาดิเอาดิ
Nemesis.
ไอ้ดีกูไม่สน กูไม่สนโลกและโลกไม่ต้องสนกู
Ultimate Warrior.
โอ้ย
ตีบ้านไปวัยรุ่นตีบ้านอ่ะ
กูนึกว่าเก่ง
ถึงบ้าน
เนี่ยบ้านตีไม่แตกแล้ว ไปที่บอลโดนเซ็ง
โอ้โห
หมอยล่าตีบ้านอยู่ไอ้เหี้ยกูว่าไม่แตก
อยู่ไม่ได้ ถอยมา
ไอ้เหี้ยมีดามกูอีก โอ้
อ้าวแล้วทำไมเป็นแบบ
เอ็มพากูตีบ้านอยู่เอ็มพาตีบ้านอยู่
นนนนนน
มันมาเหรอ
มาดิต้องฆ่ามึงละไอ้เหี้ย
ใครเอาใครอะ
กูใส่ไฮเปอร์ให้
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ก่อน คีย์บอร์ดเด่นก่อนดีแหละ ตาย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 
Stunned by eternal love.
โอ้พี่กิมยิงอย่างแรงขี้เป็นพัน โอ้พี่กิมยิงสะท้อน
Double tap.
กูตัดพายอยู่เนี่ย
กำลังวิ่งพี่เป้
บล็อกไม่เดิน
กำลังไปกำลัง
กูโดนแล้วว่า เหนื่อยชิบหายเลย
3 วิ 2
หนึ่งสูตร
Serial killer.
เอ็นแม่งพี่กิมเอ็นแม่งเลย
รีวอล์กอยู่ไหน
Nemesis.
พอมึงไปค้ำไว้อุ้ย
อยู่ม้วนอยู่ม้วน
นี่
ตีบ้านพี่กิมตีบ้านตีบ้าน
บายบาย
โอ้โหนืดนืดนืดสับคิดฉลองทิ้งก่อน
ดูดไว้ดูด ไว้
ตี
กูดูดไว้ไม่ให้ลง
เหี้ย
ยกไงไม่โดนกูบายบาย
Ultimate Warrior.
ตีบ้านแม่ง
กูยิงอย่างแรงไอ้เหี้ย
Legendary Massacre.